รองอธิการบดีวิทยาเขตอีสานแล้วก็ท่านพระอาจารย์ดร.มหาฉัตรชัยแล้วก็คณาจารย์ทุกรูปทุกท่านนะครับสำหรับกลุ่มศาสนาและปรัชญาพร้อมด้วยบริหารการศึกษาที่สมาชิกกลุ่มด้วยกัน4รูปแล้วก็1คนนะครับรวมเป็น5ประกอบไปด้วยท่านพระมหารุ่งเรืองและกิตธรรมโมนะครับประธานกลุ่มท่านอาจารย์มหาประสงค์กิติยาโนดร.รองประธานพระมหาสุรุจจันทธโมดร.ผู้ช่วยรองประธานนะครับพระณัฐวุฒิ วุฒิโกดร.เลขานุการและก็ผู้นำเสนอแล้วก็ท่านดร.ภัทรชัยอุทาพันธ์เลขานุการนะครับสำหรับกลุ่มของศาสนาและปัญญาพร้อมด้วยบริหารการศึกษานั้นได้ใช้สมองในการคิด brainstorming แล้วถกเถียงกันแล้วก็ได้ข้อสรุปในการสอนแบบศตวรรษที่ 21 ดังต่อไปนี้ครับเชิญท่านอาจารย์พูดไปเลยครับผมเปิดหัวให้ครับ
โอเคท่านอาจารย์ที่เคารพแล้วก็อาจารย์คณาจารย์ทุกท่านนะครับข้อสรุปหนึ่งที่ หลังจากที่ได้ รวมสมองกันนะครับก็มีข้อสรุปบอกว่าให้ กระผมเองให้อาตมาเองเป็นคนนำเสนอนะครับบอกว่าเป็นน้องใหม่ก็เลยบอกว่าต้อง นำเสนอตัวเองด้วยว่าอย่างนั้นนะครับวิธีการนำเสนอวิธีการสอนในศตวรรษที่21นะครับก็ ในกลุ่มของเราเนี่ยจะเอารูปแบบของการสอนหรือว่าหลักเป้าหมายของ องค์การยูเนสโกเอามาใช้นะครับมาปรับใช้นะครับก็คือมีการ learn to do นะครับก็คือมีการเรียนนะครับเพื่อลงมือทำเลยนะครับแล้วก็ learn to know นะครับคืออันนี้เรียนเพื่อจะรู้นะครับเรียนเพื่อจะรู้รู้แล้วก็ไปต่อยอดนะครับแล้วก็ learn with